นี่ก็อยู่กับเราเขาเนาะ นี่พามากินเนาะ เดินทางมื้อเนาะ จัก กำลังขี่รถจักร ถึงเวลาแล้วเนาะ จอดรถก่อน เก็บไปเก็บมา ผมนี่ก็หากินยากเนาะอยู่ตามปูตามป่า
ได้ขึ้นกกไม้สูง เพื่อสิได้กิน
เอาปลาออกมาเอาถุง ยางอันนี้ก็ น้ำยางเนาะ หา
สูงหลาย ที่จะขึ้นก็ใส่คำเองเนาะ
<laughs>
สิขึ้นมาพูนนี่บักสูงๆริมสุดสายตาเลย
บ่ฮู้ขี้พวกนี้
เขาก็สิได้อยู่ทางกองท้ายให้เขา บานี่ขี้ข้านถาแต่กิน คนขี้ข้านเบิ่งหนาดู อยู่
นี่เนาะ
เคยกินบ่บ้านเจ้า
ลองชิมเบิ่งหน่อย
เขาขึ้นแล้วก็ถิ่มมาให้มือกองซิมเบิ่ง
อ้า
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บสม
กินแล้วเป็นอะไร
อ่า เป็นไงตะกอก แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่อยากสิบรรยาย เห็นแต่เสื้อแดงๆนะครับ
ซานลงมาแล้ว
กูเชี่ยวชาญแล้วไอ้สัตว์
บ้าของ
<laughs>
บ้าก็
ได้กลางทุงแล้วเนาะมักเขาล้มว่าซั่น เน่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  ก็ไก่สิฮอดดินแล้ว มักเขาล้มเป็นหน้าตาแนวใด เจ้าก็เห็นแล้ว
<laughs>
ลงมาแล้วโอ้ เขาเอ็ดจังแบบนั้น อันตรายด้วยนี่
ทาลิงจอครับ
โอ้ได้แต้วมาเรียบร้อย นี่มาเข้าลุมที่ไหนก็
ประมาณนี้เนาะ
เกือบติมทุง
พอกินแล้วเนาะ
เกือบติมทุง
เกือบเต็มถุงเลย
แน่มันก็เป็นหน้าตาแบบนี้
แซ่บๆเลยเนาะไปจัดไป
ไป
จัดไป ไปซุ้มกันเลย ก็ฮอตเวลากินแล้วเนาะ
ก็ถึง
พวกเขาก็ได้ตำเจียว แล้วก็มาเข้าลุมมา มากินละ
เฮ็ดเอง
กินแบบบานๆเนาะ
เฮ็ดเองกินเองเนาะ
แม่นละถูกต้อง
คำคมจากอ้ายไผเฮาเองเนาะ เดี๋ยวเริ่มกิน
เดี๋ยวสิกินมาเอิดเด้อกินมาเอิดเถอะเบิ่ง
บักหลายๆเนาะ ซ้ำสิกินเนาะ
กินอยู่บ่
แซ่บเนาะ
มักเผ็ดสดๆเด้อ มักข้าวลุม บ้านเจ้าเคยกินบ่
บักแซ่บ
มาเร็วมาเร็ว อ่า น้ำตาสิไหล
เผ็ด
พออยากกินก็คอมเมนต์มา ใต้ล่างคลิปนี้เลยเนาะจะเอาไปให้กินกับเพื่อนเลย
อ่า
พวกเขาก็ได้มากินอยู่เป็นประจำเนาะแต่บ่ถ่ายคลิป กินมาเอิดเด้อกินมาเอิด มักเผ็ดเนาะ คุณลาวบ่ฮู้ ซุ้ม รสชาติดี ใส่คำคมไหมเสือ อืม
บ่มี
เมื่อกี้คอยกินไปน้อยนึงอาจจะบ่จ้าแจงเนาะมาเบิ่ง ใกล้ๆกันเลยเนาะ
ท้องหายถึงมือ
คุณนี่กระจอกบ่เคยกินมาเอิดมาเก็ตเนาะอืม
คุณนี่โคตรกระจอกไม่เคยกินมักเพชรเลยจากหน่วย
กินมาสิบตอนประมาณสิบตอนละอืม
กินสู้มือมาเอิดแยกซีโม่แล้ว
หาเมื่อใดเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยนำกินบ่เม็ดดอกสามคนซื่อๆมาเด้อมาเด้อ
กินเหล้ามันขมมากินข้าวลุมกับพี่ไหมน้อง
<laughs> เสียบ เสียบมึงโซ่หลายเดี๋ยวกูปั่นคออยู่ให้อยู่นาเด้อกินแบบบานๆถ้าใครมักก็อย่าลืม
กระทืบไล่มาหลาย
แบบนี้เลย
<laughs>
กระทืบกระทืบ
อ้าวทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ
ๆคุณคุณเถาปู่ย่าตายายเขาจะกินแบบนี้เนาะทับทับทับให้มันมุนแบบนี้แล้วก็แบบนี้เนาะลาดใส่เลย
แม่นละเฉพาะคุณบ่มีแขวนะแล้วก็แขวน่ะแง่ร้อนสองลิ้มเออถ้าผู้สาว
แบบนี้เลยเนาะ
สุดยอด
ถ้าผู้สาวใดสนใจลาวก็ทักได้เด้อแขวน่ะแง่ลาวหายไปสองนิ้ว
อ่า
อืมสุมได้ใจไผก็ฮู้ว่ามันสุม
แต่บ่สูงเท่าอายแหมอายสูงกว่า
เริ่มเจ็บท้อง
โอ้อ่อน
ถึงจะเจ็บท้องปานใดก็สิกินเพื่อคุณดู
คุณเบิ่ง
<laughs> เพื่อคุณเบิ่ง <laughs> ฝากลาออกไทยเลย
อืม
สุดยอด หมดคำสิบรรยาย
สุ่มแท้ๆเด้อ
ก็คลิปนี้ก็ขอ
บ่แม่นหวานเด้อ
สองร้อยไลค์ขึ้นไปก็พอแล้ว
สุ่มแท้ๆเด้ออืมวันนี้ก็พวกเขาก็ตั้งใจเอามักเพชรใส่หลายๆเพื่อคุณเบิงสิมั่นใจเพื่อเป็นโนบ่มีเลยมีแต่มักเพชร
เฮ็ดเองกินเอง
คุยกิน คุยกินอืม
ขอต้มเกี๊ยว
เด็กน้อยกินเขาเช็ดแบบนี้เหรอเรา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 แล้วก็เฮ็ดแบบนี้เนาะแบบนี้เลย แบบนี้เลย แบบนี้แล้วก็อ่ะ
เฮ็ดลองเนาะ
เฮามากินแบบบีดีกว่าต้มกันไว้มา
อืม
กับมักเพชรเด้ออย่ากระจอกอย่ากระจอกมาเฮ้ย
มา
มา
เอ้ย
อันนี้มันกระจอกโคตรสะต้ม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 
อย่าไปเฮ็ดแนวนั้น
เฮาสิเฮ็ดแบบกินเบละต้มกันเพื่อความสามัคคีลุย
ถ้าพอยาคู่รสชาติมัน
มาหาอายุขึ้นได้ไอจัดให้รสชาติ
รสชาติสุมเด้อคิดไปไกลแล้วบัดนี้
กูไม่ได้ขึ้นไปไกล
อ่าพยักกินก็บอกเด้อโคตรหลายกินบ่เม็ดดอก
เสื้อไปฟัก
อ่าเขียนเบอร์ลงในคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวสิส่งรูปไปให้แล้วก็ซอกกินเอาเองส่งฮอดคืนบ่ได้ดอกบาดนี้หยุดแล้วอ่อน
มึงตายสิ
ๆกินบ่ได้ก็เลยหยุด
กูไปเหลามา เมาเหล้ามันเสียหลัก แต่เมาซุ่มมันเจ็บท้อง จักสิเฮ็ดแบบใดบ่ฮู้เลย
ไปตัดอ้อย
ไปไหม ก็ได้
จังใดก็กินบ่เม็ดดอก เดี๋ยวเสียไปก่อนอีแม่ <laughs>
ฮ่า เสือคำราม
เดี๋ยวสิไปอาบน้ำละหอนๆเผ็ดๆแบบนี้ อืม
คือเป็นโนเมตรเมตร
น้ำตาไหล
น้ำตาตกลงหกจักหยดมันจังสิพอ
เพื่อนกูก็มีซ่านี่
เผ็ดกะเด้อ เผ็ดอีหลีเนาะ เข็ดแข้ว กดเข็ดแข้ว
บ่ไหวแล้ว
อาโล มักเข่าควายเนาะ เข่าลุ่มได้เข่าควายได้ นี่มันเข่ายัง ตอบแด้ โอ้เหมาะสมกับควายตัวนี้
เอ้า
เจ็บท้องแสบท้อง
บอกลา พอแล้วพอแล้วใช่พอแล้ว
ขอโทษที่กินบ่เม็ด บ่หมด
ผู้ใดสิไปกินหมด
พวกเฮาก็กินได้ซ้ำนี่
การคลิปนี้ก็จบสำนี้แล้วเด้อ ถ้าใครมักก็อย่าลืม
กดไลค์